เงินบาทนะครับ ก็นำมาแล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ สองโลนี้เพิ่นบอกว่าสามแสน สามแสนก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ แม่นบ่
สามแสน
สามแสนสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
กุ้งแบบนี้เอามาแต่ไสนี่ มาแต่ไทยบ่อ๋อ นึกว่ามาแต่เวียดนามบ่แม่น
เออฮันเวียดครับว่าฮันเบิ่งไอ้โทรทำหมู่หาหมู่เฮ้ยเวียดเลยนะ
โอเค
ยังสามแสนเจ็ด
อันนี้เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณ หกแสนเจ็ดสิบพัน นะ แล้วก็จ่ายไป สามแสน แล้วก็ที่ที่เหลือ
สามแสน
โอ้โหนะครับ ถ้า ถ้าพี่ๆนะครับ มาเมืองลาวคุณจะเห็นเงินแสนในมือเลยเนาะ แลกพันหนึ่งนี้หกแสนแล้วนี่ ถ้าแลกสองพันเห็นเงินล้านเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ คิวรถสวรรณเขตนะครับ ถ้าเปรียบใส่ ของไทยก็คือจังหวัดสวรรณเขต หรือว่าแขวงสวรรณเขตนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะ กลับบ้านนะครับ กลับอีกบ้านนอกนะครับ ต่างเมืองหรือว่าอีกต่างอำเภอก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในตัวเมืองเนาะ มาถึงพอดีแดดๆ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงกว่า แต่ว่านะครับก่อนจะไป ชมนะครับ ตอนกลับบ้านนะครับ ผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี เดินเลาะตลาดทางฝั่งลาวว่าจะเป็นแนวไหนนะครับ บรรยากาศนะครับคิวรถนะครับ ส่วนใหญ่รถสองแถวเนาะ รถสองแถวแถวบ้านผมนะครับ เพิ่นจะ ทำเป็นหลังคาเยอะนะครับ เอาของเยอะๆจะได้คุ้มค่าแบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าแบบทางฝั่งไทยเพิ่นยังนำใช้แบบนี้หรือบ่นะครับ หรือว่าเพิ่นเพิ่มมาตรการในความปลอดภัย เพิ่นทิ้งออกหมดแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พี่ๆทางต่างจังหวัดที่รับชมคลิปนี้ก็ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ อันนี้คือนะครับรถที่จะไปตามหมู่บ้านต่างๆเนาะ มันก็จะมี พาชมรถก่อนเนาะ ส่วนใหญ่นะครับ รถที่เพิ่น มารับผู้โดยสารนะครับ อันนี้ก็คือออกออกเมืองนั่นแหละ ออกจากเมืองสวรรค์นะครับ ไปตามหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะ ผมกลับ ร้อยกว่าบาทนะครับ ค่ารถก็ประมาณ โอ้ผมไม่ได้มานานแล้วเนาะ น่าจะประมาณร้อยยี่สิบบาท เมืองห้วยทราย อ่า เราเดี๋ยวจะเข้าตลาดก่อน รถส่วนใหญ่นะครับที่ใช้เนาะจะเป็นยี่ห้อฮุนไดหมด ทางหน้านี่ก็เป็นฮุนไดหมดเนาะ จะใช้รถฮุนไดนะครับถ้าเป็นของโตโยต้านะครับก็จะทำเป็นรถสองแถวแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทางฝั่งไทย เพิ่นเอากระบะแคปแบบนี้มาทำหรือเปล่าเนาะ อันนี้ต้องมีคน คนแบบ บ่ต้องมีแบบนี้ต้องเป็นแบบคนมีตังค์เนาะถ้าแถวบ้านผมนี่เรียกรถหรูแล้วนะครับพี่ๆรถกระบะแบบนี้ โอ้โหเอารถหรูทำรถสองแถวเนาะ แต่ถ้าเปรียบเทียบแถวเมืองไทยนะครับ ผมก็เห็นนะครับเพิ่นเอาขนผักขนอะไรเนาะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยโหถ้าได้รถแบบนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นฮุนไดนะครับ ฮุนไดนี่จะเป็นหกล้อเลยนะครับล้อหลังจะเป็น ข้างละสองล้อ นี่พี่ๆสังเกตนะครับข้างหลังมันจะเป็นสองล้อ รถเกาหลีเนาะ นี่มันจะเป็นสองล้อนะครับสองล้อแล้วก็เป็นหกล้อเลยนะครับ เห็นไหมใหญ่มีแต่รถนี้เนาะพาพี่ๆชม บรรยากาศนะครับ การขนส่งของทางลาวเนาะทางนั้นก็เอาเครื่องเครื่องขึ้นเยอะนะครับโอ้บรรยากาศ เห็นไหมนะครับ ถ้าแถวบ้านผมเนาะ แถวบ้านผมมันก็จะต่อ ต่อขึ้นต่อขึ้นแบบนี้ นี่ครับก็เมื่อตามเมืองต่างๆนะครับเมืองโซน ถ้าเป็นแถวอันฝั่งไทยก็จะเป็นตัวอำเภอเนาะอำเภอต่างๆมันจะขนของขึ้นแบบเยอะมากนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ขนของขนอะไรอะ เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ละคันเต็มนะครับอัดแน่นนะครับขึ้นหลังคาด้วย สุดยอดนะครับ นี่ผมจะไปเข้าตลาดเนาะ เดินตลาดก่อนก่อนกลับบ้าน บรรยากาศรถสองแถวแถวบ้านผมเนาะ ถ้าเป็นรถทั่วไปนะครับคนขับมาเองนะครับก็จะมียี่ห้อต่างๆตามนี้เนาะ ถ้าเป็นรถกระบะก็บอกไปเลยนะครับต้องมีคนมีเงินเท่านั้น เพราะว่ากระบะแถวบ้านเนาะ มันแพงมากนะครับ นี่ครับก็จะขนของขึ้นข้างบนด้วยนะครับเพื่อให้มันคุ้มค่ากับค่าน้ำมัน ป่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าตลาดเลย นี่พาชมรถสองแถวก่อนเนาะ แล้วก็มีรถสามล้อนะครับ สามล้อนี่ก็คือเป็นรถรถแบบจัมโบ้เนาะ แถวบ้านบางทีเขาก็เรียกจัมโบ้นะครับ แต่สามล้อเมืองลาวนะครับ มันจะเป็นสามล้อคันเล็กๆนะครับ ไม่ใช่คันใหญ่เนาะล้อเล็กๆ เป็นรถจัมโบ้ ไม่รู้ว่าจัมโบ้นี่เป็นภาษามาจากฝรั่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าประเทศลาวในเมื่อก่อนก็ฝรั่งเคยปกครองเนาะ แต่ว่าชื่อว่าจัมโบ้จัมโบ้ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินตลาดเนาะ อันนี้นะครับคือเป็นจุดสวนศูนย์รวมนะครับ ระหว่างใครมาจากสถานที่ต่างๆเนาะมาลงคิวรถแล้วก็ไปเดินตลาดเนาะ คนก็จะหนาแน่นเดี๋ยวผมจะเดินลัดเลยเนาะ
บ่ได้เป็นแต่ข่อยเนาะ
สินค้าส่วนใหญ่นะครับบอกไว้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็นำมาจากเมืองไทยทั้งนั้นนะครับ ที่วางขายเรียงรายตามตลาดนะครับ เห็นบ่
เอาหยังเนาะหนังเค็มบ่
เพราะว่าที่ลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นขายหนังเค็มหรือว่าหนังซี้นแบบนี้นะครับ เนื้อนะครับ เรียงราย ออกมาตรงนี้ก็เป็นจุดรวมนะครับ ใครใครมาตลาดนะครับ ก็มาจะจอดรถนี้จอดรถนี้แต่ว่านะครับ ตลาดนี้ที่จะเก็บเงินนะครับ เก็บเงินนะครับว่าเป็นตลาดแบบนี้นะครับ เจ้าของที่เพิ่นจะเก็บแล้วก็จัดรถแบบนี้ จริงๆผมก็เคยใช้ชีวิตที่เมืองไทยนะครับ ผมไปตลาดนะครับ จอด จอดตามที่เพิ่นจอดต่างๆนะครับ ไม่ได้เสียนะครับ นี่เรื่องจริงนะครับ ตัวอันนี้ก็ที่ของเพิ่นเพิ่นก็เก็บก็ เรื่องค่าธรรมเนียมก็แล้วแต่นะครับ ร้านขายของชำนะครับ ส่วนใหญ่สินค้าก็มาจากฝั่งไทยเนาะ แล้วก็มีมาจากเวียดนามด้วยแบบนี้ แต่ว่าของไทยนั่นแหละที่คนนิยมใช้นะครับ ว่าของเวียดนามเขาก็ถือว่าของคนละเกรดนะครับ ของคนละเกรดกับสินค้าไทย
อาตัวน้อย รู้อยู่ว่ามันสีเงิน แต่ถ้ามันออกตัวสุดท้ายก็ยังดีนะแม่ มันไม่ได้เรื่องแต่มันก็ยังได้ป้าบอกอันนี้ตัวสุดท้ายมันไม่ออก
ผมจะไปซื้ออะไรเนาะนะครับ เมื่อผากลูกสาวเนาะ สาวที่อยู่ทางบ้าน ลูกสาวผมนะครับ ก็ประมาณ สี่ขวบกว่าๆนะครับ นี่โลเท่าไหร่ แสนห้า
เลือกเอามันตัวหน่อยตัวใหญ่ตามเข้ามา ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่สิเลือกตัวใหญ่ให้นี่ เออตัวใหญ่อยู่นี่
เอา
เอาใส่เอาสองแสนบ่เอาสองโล
สองแสนได้เท่าไหร่
เออได้ สองแสนก็ได้สองโลก็ได้บ่ได้ยากอะไรก็ได้ก็บอกมาโลด ตัวใหญ่นี่
เงินเงินบาทขีดจังเท่าไหร่
อันนี้พันหนึ่งเจ็ดหกแสนเจ็ด
หกแสนเจ็ดอ๋อ อันนี้นะครับพี่ๆคืออยู่ผังลาวนะครับ เงิน เงินบาทนะครับ สองแสนบ่นะ
เอาสองโลเลยบ่ สองโลกับสามแสน
สองโลเอาสองโลก็ได้มาสามแสน เงินบาทนะครับ ก็นำมาแล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ สองโลนี้เพิ่นบอกว่าสามแสนสามแสนก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ แม่นบ่
สามแสนกับ
สามแสนสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
นี่ถุงนี้สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็เพิ่นขาย ขายอาหารทะเล กุ้งแบบนี้เอามาแต่ไหนนี่ มาแต่ไทยบ่อ๋อ นึกว่ามาแต่เวียดนามบ่แม่น
ເອີ ຮ້ານຫວຽດນະວະ ເບິ່ງໄອ້ໂທຖາມໝູ່ ຫາໝູ່ເຮົາເຮັດວຽກໃນນັ້ນ
นี่คือนะครับมาจากเมืองไทยเนาะก็มันก็มีการ นี่สองโลสี่ร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือโลประมาณ สองร้อย โลละร้อยกว่าบาท กุ้งในโลละร้อยกว่าบาทเนาะ ก็มันก็แบบ ค่าขนส่งค่าอะไรมามันก็เพิ่ม
หกแสนเจ็ด หกแสนเจ็ดก็เอาสามแสน
โอเค
ยังสามแสนเจ็ด
อันนี้เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้ประมาณ หกแสนเจ็ดสิบพันนะแล้วก็จ่ายไป สามแสนแล้วก็ที่ที่เหลือ
สามแสน
โอ้โหนะครับ ถ้า ถ้าพี่ๆนะครับมาเมืองลาวคุณจะเห็นเงินแสนในมือเลยเนาะแลกพันหนึ่งนี้หกแสนแล้วนี่ถ้าแลกสองพันเห็นเงินล้านเลย แต่ก็ว่าอย่างว่าเนาะ ถึงจะราคา พูดราคาแบบเยอะๆแต่ก็เขาเรียกอะไรค่ามันก็ไม่มีเยอะ โอเค นี่ผมก็จะเดินต่อนะครับตามตลาด ไปซื้ออะไรอีกเนาะที่นี่ นี่ก็เป็นอาหารทะเลเหมือนกันนะครับ แต่ที่ซื้ออาหารทะเลเพราะว่าที่บ้านที่บ้านมันไม่มีทะเลเนาะ มันหายากมันก็ห่างออกมาจากทะเลเมืองไทยแบบนี้ ถ้าอย่างอื่นแถวบ้านเรามันก็พอมีแบบนี้ ก็เลยต้องหาซื้อที่เป็นทะเลเมื่อพา ญาติที่บ้านนะครับ
สองตัวด้วย
โอ้ก็มีฝรั่งนะครับมาที่นี่ฝรั่งก็มีเนาะ
มันก็น้อย
ดังคนประจนภัยเลยผมเนี่ยตอนนี้ นี่มีขายนะครับ วัวปลาดุก ปลาทู ก็เป็นเนื้อแล้วก็ชิ้นหมู นี่เป็นตลาดสดนะครับ พวกเนื้อหมู เนื้องัว จะขายกันเต็มนี่เนาะ ฝรั่งมาซื้อของ ฝรั่งที่เมืองลาวก็มาซื้อของ นี่ก็มีเนื้อแล้วก็มีหมูด้วยนะครับ เพื่อนติดไว้เนาะโลหกสิบห้าพัน
ฮัลโหล
แม่ค้าเอาหมู โลหนึ่ง
ฮะเอาตัวไหนติดหนังบ่
แม่นแบบนั้นน่ะ
เอาโลหนึ่งเนาะ
แม่น
ฮัลโหลโทรหาไผ
เอาโลหนึ่ง โลตามป้ายเนี่ยบ่
แม่น
อ๋อ หกสิบห้าพัน แล้วก็เอาอันเนื้อ เนื้อกับโลหนึ่ง
งัวตาบ่
อันนี้โลจักพันนี่
สิ้นงัวโลเซนสี่
เอาโลหนึ่ง
เอางัวปอกหรืองัวเผา มีเจ็ดกรัมเขาบอก ไม่หาที่หาก็ได้
บอบอเอาเอาแบบตัวนี้
ตัดบ่ เอาชิ้นงัวน่ะคนสุดลาบเหรอ เอางัวใดงัวปอกหรืองัวเผา
นี่นี่งวดตัวนี้โอ้ตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้เนาะ เอาโลหนึ่งเนาะ
แมน
เอาสุดลาบ บีเอาบ่
บี
โดยพี่เอาแถมให้ พี่ทงหนึ่งห้อง
ซื้อนำแม่ค้าเนาะ ก็หลายโล
เสื้อไข่ไม่น้อยอะไรเบิด สองแสนสิบห้าพอ
สองแสนสิบห้า ขอวางออเดอร์แป๊บนึง
โดยโดยวาง
จ่ายเงินก่อน
ยังบ่
สองแสนสิบห้า
เอาไปเช้าบ่ เขาทอนห้าพัน
หึ
ไปเช้าเขาทอนห้าพัน
อ๋อไปเช้าวันนี้โอ้
โดย สองแสนสิบห้าพอ
เรามาบ้านแต่เฮิงเราลืมเงินล่ะ
ขอบใจเด้อ
สองแสนสิบห้าถ้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่เมื่อกี้
เป็นเงินบาทเท่าไรสองแสนสิบห้า จ่ายเงินบาท
บอบอเอ่ออยากถามอยากอยากรู้ซื่อ
เท่าไหร่ล่ะ สองแสนสิบห้าพัน สองแสนสิบห้าต้นสามร้อย สามร้อยปลาย
ๆอ๋อสามร้อยปลายเนาะ อันนี้นะครับก็ประมาณสามร้อยปลายสองโลทั้งหมูทั้งเนื้อก็ถือว่าราคา ไม่แพงนะครับ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปเดินตลาดนะครับก็ยาวพอสมควรนะครับ ก็ได้ของเนาะอันนี้ก็ยังยังไม่ถึงพันนะครับ สามโลกว่าแล้วยังไม่ถึงพันนะครับหากชื่นชอบในการนำเสนอก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปให้ได้รับชมนะครับบรรยากาศบ้านผมตลาดสดเป็นแบบนี้นะครับค้าขายกันแบบนี้นะครับบางร้านก็ติดป้ายราคาบางร้านก็ไม่ได้ติดนะครับพี่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ